ทำไมสวยอย่างนี้ สวยขยี้ใจ สวยขยี้ใจเลยอ่ะ สวยขยี้ใจนะ ยัง สวยขยี้ใจ เอาหนุ่มร้องสวยขยี้ใจหน่อย
แม่พูดไม่หน่อยเร็ว
เอาสวยขยี้ใจเลยสวยขยี้ใจอ่ะ
อ๋อเสียงอีมีอยู่แล้ว ไม่รู้เป็นไร เป็นตลอดศิลปินลองลองลองไฟอื่นลองลองเปิดไฟอื่นดิ
ผู้ใดแต่งชุด
สวัสดีครับ <laughs> อะไรปรบมือขอให้รวยค่ะ สักครู่นิดหนึ่งนะคะ เนื่องจากว่าทางทีมงานยังไม่ได้ไหว้เอ่อเจ้าที่ก่อนนะคะ ขออนุญาตให้เราคุยกับเจ้าที่เจ้าทางนิดหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะเอ่อโชว์ชุดต่อไปโชว์ชุดสุดท้ายของพวกเราแล้วนะคะ อยู่กันมาตั้งแต่ต้นจนจบทั้งสามรอบแน่นะคะ เมื่อสักครู่นี้เป็นไงคะ โชว์น่าสงสารไหมคะนะผู้ชายทิ้งไปแล้วก็แดกมะม่วงงงมากโชว์อะไรก็ไม่รู้นะคะเออมีมะม่วงก็แบ่งมะม่วงนะคะอ่าใครได้กินมะม่วงก็ขอให้ร่ำให้รวยนะคะ ให้ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งนะคะ ช่วงนี้ต้องขอบคุณด้วยสำหรับสยามสแควร์นะคะ ที่ได้ให้โอกาสเจนนี่หว่องโชว์นะคะ ทุกท่านนะคะ ท่านใดเห็นโชว์แล้วชอบนะคะ เดินเข้ามาค่ะสิบบาทยี่สิบ ใส่ในตะกร้าได้นะคะ เงินไม่ได้เอาไปไหนเลยนะคะ เอาไปเลี้ยงผู้ชายล้วนๆนะคะ ตรงนี้นิดหนึ่งนะคะ ถ้าท่านอยากจะสมหวังในความรักนะอยากให้กระเทยมีผัวไวๆนะคะ ให้นะคะนำเงินใส่ตะกร้านี้ไว้นะคะ อย่าคิดว่าเราจะไปเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่นะคะ นี่แต่เป็นลูกกตัญญูมาก ล่าสุดไม่อยากมาเมานะ เนี่ยอย่างพี่เองเนี่ยล่าสุดกลับบ้านไปเชื่อไหมให้เงินแม่เลย หกพัน นะคะ ก่อนออกจากบ้านพูดสามคำแม่น้ำตาไหลเลยแม่ขอทองบาทหนึ่ง <laughs> ได้แล้วใช่ไหมคะ
ขอบคุณค่ะ
นะคะรอสักครู่นิดหนึ่งช่วงนี้ต้องขอบคุณสำหรับสยามสแควร์ด้วยนะคะขอบคุณสำหรับสายการบินค่ะสปอนเซอร์ของเรานะสายการบินมรสุมแอร์ไลน์นะคะมรสุมแอร์ไลน์ถึงเครื่องจะส่ายแต่คุณก็ไม่ตายเลยเพียงลำพังขอบคุณด้วยนะคะขอบคุณนะคะสำหรับ ขอบคุณนะคะสำหรับนะคะยาแก้ไอน้ำดำตาเจ้าอาวาสใส่ที่คาดผมนะคะของแท้ของดีต้องมีรูปเจ้าอาวาสใส่ที่คาดผมขอบคุณด้วยขอบคุณทุกท่านที่เอาเงินใส่ตะกร้าในวันนี้นะคะใครใส่ขอให้ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งนะคะใครยังไม่มีผัวขอให้ได้ผัวนะคะเออร่ำรวยเลยทีเดียวนะคะขอให้สุขสมหวังนะคะขอบคุณสำหรับสบู่อ้อนผัวค่ะสบู่อ้อนผัวใช้แล้วจะเสียตัวเพราะผัวมาโนเนียใช้แล้วร่างกายจะอ่อนเพลียผู้ชายจะลมเลียทุกค่ำคืนสบู่บ้างผัวนะคะตอนบางคนตอนเด็กหน้าดำจิ๋มขาวพอโตเป็นสาวหน้าขาวแต่จิ๋มดำปัญหานั้นจะหมดไปถ้าคุณใช้สบู่อ้อนผัวดำตรงไหนฟอกตรงนั้นดำตรงไหนฟอกตรงนั้นนะคะบางคนตัวขาวขาหนีบดำร่องตูดหมองคล้ำแคนโดนย่ำยีจิ๋มมีตำหนิจิ๋มตกขาวเหม็นอับจิ๋มกระพือจิ๋มเอ่อฮานามินะคะก็จะสามารถใช้สบู่อ้อนผัวตัวนี้ได้นะคะสบู่อ้อนผัวของแท้ของดีต้องมีรูปโสเพณีอยู่ข้างกล่องด้วยนะคะถ้าทุกท่านไปซื้อแล้วไม่มีรูปโสเพณีอยู่ข้างกล่องท่านกำลังเจอของปลอมนะคะอันนี้ต้องขอบคุณด้วยขอบคุณชุดชั้นในค่ะชุดชั้นในนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นนะคะชุดชั้นในตราปิโตจังนะคะใส่ได้ใส่ดีใส่แล้วโอ้โหใส่แล้วปิโตจังขอบคุณด้วยนะปรบมือให้สปอนเซอร์ของเราด้วยนะคะถ้าพร้อมแล้วขอเสียงให้ปรบมือให้กับเจนนี่วงโชว์
ยายแหลมอีตอนสาวสาวหิวข้าวตาคงมาสมใจ ฉันจะเล่ากล่าวตอนย้อนไป อายุแกได้ไว้จาพอดี พอถึงอารมณ์มาแม่ที่ลังกายอยากทำแล้วเวียงลายไม้ไปดูของดี พอลมหนาวก็พัดมายังทาง ยายแหลมโซพีก็มาที่แท่นลำ ชีวิตยายแหลมนั้นนา ต้องพึ่งอาภาเสียงเพลงยอมนำ ฟังแกเล่าความหลังยังจำแกสู้ทนทำเก็บงำมาหลายปี พอทุกคืนก็ต้องมายิ้ม มาลายทำเพลงให้จังหวะดีดี มายังไงสายเอวก็ดีสายที่ขวาที่ได้ขึ้นละจีกันนะ โอ้ ละนา บัดนี้ยายแหลมแกเรา ผมยาวสีขาวเก้าจัง หมดเรี่ยวแรงเฝ้ารักมีลูกคอยนั่งอภัดวีเอาใจ เป็นอาทิตย์ต้องใช้หน้า แต่เราโตยังหาดูกันไม่ได้ มาดักแรงกันแต่หัวสักใจถ้าจะดูก็ไปที่พัทยาพัน บัดนี้ยายแหลมแกเรา ผมยาวสีขาวเก้าจัง หมดเรี่ยวแรงเฝ้ารักมีลูกคอยนั่งอภัดวีเอาใจ เป็นอาทิตย์ต้องใช้หน้าชมตั้งแต่เราโตยังหาดูกันไม่ได้ มาแต่งกันแต่หัวสักใจดาจะดงก็ไปที่พัทยาพันหก